มาแล้วครับพี่น้องครับ กับทางช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรแพงลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้เน็ตบ่ค่อยดีครับพี่น้องครับ นี่ตอนนี้หล่ากำลังจะมาไหว้พระนะครับ บ้าน สีขาวทองนะครับพี่น้องครับ บ้านงามเลยเนาะวันนี้ โอ้ เป็นหยังอีก พ่อเจ้าภาพครับผม
ที่เราไปพี่พักเลยมา
รถอะไรเนี่ย
ไป ไป
ที่ประเสริฐเสมอนะครับ
ฟังจ้า เว้ย พ่อจะไป
โอ้ ตกใจเบิดว่ามันรถเลื่อนได้
อีกเพิ่นจะได้ไปครับพ่อแม่เพิ่นเด้มื้อนี้ อยู่หาแม่หน่อยเด้มื้อนี้ โอ้ แม่หน่อยอยู่ร้อยอยู่ศรีเกษพุ้นแล้ว
จากพี่ต่ายอังกฤษ เพิ่นว่าท่องคาถาอุ๋งอิ๋งได้
ขอบคุณพี่ต่ายจากอังกฤษนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอให้นะ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ
ก่อนขึ้นเวที
สดใสจังเลย โอ้
เล็บสวกละ
เล็บสวก
ใจหลายเลย
มีแต่คำแปลกๆ มาแต่ละมื้อ
เล็บสวก
เล็บสวกก็มี
แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่า อีหล่าร้องลำเป็นบ่
พ่อนนท์ร้องลำเป็นบ่
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
ตอบว่าบ่ ร้องยามใดตกยามนั้น
ฉะนั้นบ่จับไมค์ดีกว่า
พ่อโจ ทองหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนู ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เช็คเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยจ้า
ทอดไข่เป็นบ่ เพิ่นตอบว่า
ทอดจนไหม้ ทอดจนไหม้ ทอดไข่เป็นบ่
ย่านบ่สุกเด้ อย่างน้อยๆ ไม้นี่ก็ต้องสุกแหละ สุกไว้ก่อนนะ สุกแก่เด้ไม้
สุกแก่เด้ คือมะพร้าวสุกเลยดิ
มะพร้าว แฮบแฮบแฮบ ไปแล้วครับ อีหล่าขึ้นมาแล้วครับผม
หาหม่องโหลดคลิปไปเนี่ยครับ ไปน้องลี พาไปหน่อย เขาไปโหลดที่ไหนกันคลิปอะ
200-300 เมตรพุ้น สี่แยก
เรื่อยกว่า
300 เมตร น้ำหนักลงพอดี ยังเว้าอยู่นี่ เดี๋ยวอีหล่าจะอดหัวบ่ได้ มาแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้สีขาว ขาวทองครับผม นี่ โอ้ มาดูน้องโซเฟียต่อครับ โอ้ น้องโซเฟียครับ ฝรั่งหน่อย ป๊าด น้องโซเฟียลงเวทีมาพอดี เพชรเม็ดงามกว่า นี่ น้องโซเฟีย วันไหนหยุดวันไหนยังเปิดกะสิมานะครับ สำหรับน้องโซเฟียครับ พี่อุ๋งอิ๋งก็เป็นคิวน้องโซเฟียขึ้นพอดีนะครับ หัวใจออดออด นี่ก็เป็น นะครับ เงินที่พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ร่วมทำบุญ พระเอกน้อยของเฮาครับ
มาแต่วิน
มื้ออื่นทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครครับ การเดินทางก็ไกลพอสมควรนะพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เก็บของตัวพี่น้องวันนี้ นี่แหละครับผม พาวเวอร์แบงค์ มื้ออื่นสิมีคอนเทนต์อีหยังนะครับ ให้พี่น้องได้ยิ้มได้หัวนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลิน Official นำเลยนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผมพี่น้องครับ ว้าย เพลงลิขสิทธิ์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อีก 10 วิ อีก 10 วิ อย่าสิติดเด้อวันนี้ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางไปพุ้นละครับ เตรียมการแสดงอยู่สกลนครครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ